ใครที่กำลังตามหากระบะแคปพร้อมบรรทุกน้องแป๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคันปีใหม่ไม่หลักหมื่นกับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ มิตรตัว Z Edition ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ผ่อนค่างวดเพียงหลักพัน จัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้ที่สำคัญดูคลิปน้องแป๊บมาแคปหน้าจอรับส่วนลดทันทีไปเลย ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ก็จัดเก้ากระบะแคปเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันพี่ๆสีเทาสภาพสวยชมหน้าใหม่หน้าหมูป่าราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นสายกระบะพร้อมบรรทุกนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะแคปตัวเตี้ย หน้าหมูป่าสภาพสวยคันนี้รอบๆคันเนี่ยแป๊บพามาชมรายละเอียดกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าหมูป่านะคะ สีดำเงา และครอบด้วยโครเมียมสวยๆ มาพร้อมโลโก้ของโตโยต้าดวงใหญ่อยู่จุดกลางของตัวรถและโคมไฟหน้าพี่ๆคะใสสวยไม่มีร่องรอยการแตกร้าวหรือว่าร่องรอยการชำรุดนะคะโคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะพี่ๆและคันนี้ได้ส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยพี่ๆค่ะสีตัวน้องสวยเดิมนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และไม่มีรถติดแก๊สพี่ๆค่ะไม่มีส่วนซากมาอย่างแน่นอนนะแล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด สอง ปีหรือ หมื่น กิโลมาให้อีกด้วย และมีการตรวจเช็คนะคะโครงสร้างรถจากบริษัททีเชอร์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ รถของเราเน้นรถสวยคุณภาพมาให้อย่างแน่นอน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวล้อกันก่อนเลยพี่ๆ ตัวนี้ได้ส่วนของตัวล้อยางมิชลินนะคะ เป็นล้อเดิมนะคะ สภาพสวยๆ ตัวแม็กก็ยังคงสวยเดิมพี่ๆค่ะ ตัวนี้ได้ตัวยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะคะ จัดยางดอกยางหนาร่องลึกมาให้พร้อมใช้งานพี่ๆค่ะ อีกยาวๆไปเลยนะคะ สีตัวรถจะเป็นสีเทาพี่ๆตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ กระจกบานหน้าก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้นะ และตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำและมาพร้อมไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งพี่ๆซ้ายขวามาให้ ตัวน้องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ รุ่นมิดนะคะพี่ๆตัวนี้ก็จะได้เบ้ามือจับเป็นโครเมียมนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ ฝั่งซ้าย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดพี่ๆค่ะตัวนี้เปิดกระบะแคปได้กว้างนะคะ น้องเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด น็อตสวยเดิมนะคะ ดีไซน์ด้านในแผงประตูก็จะคุมโทนแบบสีดำนะคะพี่ๆตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีออกเบจหรือว่าเทาๆนะคะนี่ มาดูความเดิมพี่ๆโฟกัสด้านในได้เลย ตัวนี้น็อตสวยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ให้เห็นแบบชัดๆเลย นี่เลยค่ะ กระบะแคปเปิดได้กว้างนะคะ ตัวนี้สภาพคือสวยมาก เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวน้องพี่ๆขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คนะคะ รายละเอียดนะคะ โครงสร้างของตัวรถเดิมๆเลยพี่ๆตัวนี้แป๊บสปานะคะ ขัดสีมาให้เรียบร้อยพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน้องสวยมาก ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ สวยๆนี่ด้านในสะอาดสะอ้านมากๆเลย เดี๋ยวมาดูซอกประตูด้านในอีกนิดนึงพี่ๆน็อตสวยเดิมรูกลมคมชัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มก็จะได้เป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ สภาพฟิล์มก็ยังใช้งานได้ ฟิล์มใช้งานไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่พี่ๆ และในส่วนของตัว ด้านในก็จะเป็นพลาสติกสีดำตัดด้วยแบบสีบรอนซ์สวยๆนะคะ กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้าพี่ๆ สวยมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยด้านหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันพี่ๆ ลำโพงช่องวางแก้วต่างๆนะคะนี่ เม็ดอาร์คต่างๆ สวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะ ให้ดูถึงความเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกระบะหลังกันบ้างตัวนี้นะคะ สภาพคือสวยเป็นตัว สองจุดสี่ มิตรนะคะ Z Edition มาให้อีกด้วยนะคะ ล้อยางทั้ง สี่ ล้อสภาพสวย ตัวนี้ก็จะมีแม็กไลเนอร์มาให้นะคะ สภาพกระบะด้านหลังก็พร้อมบรรทุกพี่ๆ ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ ร่องรอยด้านหลังพี่ๆ การใช้งานคือน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาตามมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันบ้างพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสีตัวน้องเป็นสีเทาเดิมโรงงานพี่ๆ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟด้านหลัง มาดูกันชัดๆ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว หรือว่าร่องรอยการชำรุดนะคะพี่ๆคะในส่วนของตัวกันชนด้านหลังตรงนี้พี่ๆ ไม่มีในส่วนของ ตัวร่องรอยการชำรุดพี่ๆคะกันชนด้านหลังแข็งแรงทนทานพร้อมขึ้นลงได้สะดวกสบายและมีเซ็นเซอร์มาให้อีกสองตำแหน่งอีกด้วยนะคะ ด้านหลังตัวจับด้านหลังตัวเปิดปิดตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม และมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้อักษรโครเมียมต่างๆนะคะ Toyota Hilux Revo ก็มีมาให้ครบครบแบบนี้เลยพี่ๆอ่ะเดี๋ยวตามมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ สีตัวน้องเดิมมากๆพี่ๆค่ะขอฟังเสียงได้เลยสติกเกอร์ทั้งสองฝั่งใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่ สวยๆอ่ะ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างพี่ๆรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่า กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ แผงประตูดีไซน์ภายในก็จะคุมโทนแบบสีดำพี่ๆรถกระบะทำเงินทำงาน เน้นสีดำดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ และรถของเราโตโยต้าไม่จุกจิกด้วยพี่ๆค่ะอะไหล่หาง่าย มาดูน็อตนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ รุ่นนี้นี่เปิดแคปได้กว้างภายในสบายนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดูในส่วนของตัวน็อตแคปอีกหนึ่งบานนะคะพี่ๆนี่ น็อตต่างๆ สวยเดิมมากนะคะ ดีไซน์ภายในร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากๆ และตัวเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ เบาะหนังนะคะ ฟองน้ำนุ่มๆหนาๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะแบบเป็นในส่วนของตัวบุผ้านะคะ สีดำนะคะ เบาสบายนะคะ ภายในพี่ๆดูนะคะ ด้านล่างนะ ตัวพื้นสีดำสวยเราสปามาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คู่หน้าก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝ้าด้านบนต่างๆ สะอาดสะอ้านนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ กระจกก็เดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวน็อตกันอีกนิดนึงพี่แป๊บขออนุญาตแกะนะคะ ตัวน็อตให้ชมรายละเอียด น็อตสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็อย่างที่แป๊บบอกนะคะสภาพเบาะก็ยังคงสวย เป็นตัวสีดำนะคะ ตัวนี้ไม่ร้อนพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาบางสบายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมท เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์พี่ๆ ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นนะคะพี่ๆ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะสำหรับตัวมิดของเรา ตัวนี้ราคานะคะ ตัวน้อง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้น เลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยแปด กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆ คอนโซลด้านหน้าดีไซน์สวยงามนะคะ สีดำตัดด้วยสีบรอนซ์พี่ๆ ตัวนี้ฟังก์ชันเครื่องเล่นวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม YouTube นะคะ Apple CarPlay Android ต่างๆ ได้หมดเลยพี่ๆค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบมาให้นะคะ ยู เอส บี ตัวนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันระบบแอร์นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ ใช้งานง่าย แอร์เย็นแล้วก็เพลงเพราะมากๆ แล้วก็มีส่วนของตัว power outlet นะคะ ช่องเสียบมาให้อีกสองช่องด้วยพี่ๆ แล้วก็มีเก๊ะใส่เหรียญใส่วางธนบัตรต่างๆ ได้เลย เป็นเกียร์ manual หก speed พี่ๆ แล้วมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะคะ แล้วก็ระหว่างด้านหน้านะคะ ก็จะมีเก๊ะด้านบน แล้วก็มีเก๊ะด้านล่าง พร้อมใส่ book service ต่างๆ มาให้อีกด้วยนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้าน ด้านบนนะคะ ตัวม่านบังแดดก็มีให้ทั้งสองฝั่งมีช่องใส่แว่นตานะคะ ตัวไฟเปิดปิดได้นะคะสองดวงด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางก็ใช้งานได้แบบปกติเลยพี่ ใครที่แบบกำลังมองหาสายกระบะแคปนะคะ พร้อมใช้งานพี่ๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยพี่ค่ะ และน้องเป็นตัวมิดด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานออปชันก็ถือว่ายกระดับอีกนิดนึง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องเปิด ห้องเครื่องแล้วก็ตัวถังน้ำมัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะพี่ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สภาพแบบสวยรอบคันแน่เลยพี่ๆค่ะนี่ ให้ดูนะคะ ห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องพี่ๆตัวนี้นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะคันหน้าให้ดูตัวน็อตพี่ๆ ดอกสอนนะคะ อักษรต่างๆ นี่มีมาให้ครบๆเลยพี่ๆค่ะในส่วนของรายละเอียดแผ่นเพจตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี พี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวน็อตฝั่งซ้ายของตัวน้องกันก่อนเลยนี่นะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันรอยถอด หรือว่ารอยเปลี่ยนนะคะ ตัวแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ดีไซน์เดิมๆ ไม่มีรอยฉีกขาดพี่ๆ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะคะ บ่งบอกให้เห็นถึงความเดิมนะคะพี่ๆน็อตต่างๆ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คแต่พี่ๆช่างชำนาญการมาให้ มากกว่า สามสิบ รายการพี่ๆค่ะตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ มาให้นะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลย ออกรถที่เสรีไทยไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ สอง ปีหรือ หมื่น กิโลขึ้นอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ บนท้องถนนมาให้อีกด้วยถึง สอง ปีเลยพี่ ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังตามหากระบะแคปพร้อมใช้งานตัวนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะแคปตัวเตี้ยที่แป๊บพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังตามหาเจ้า แบรนด์ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะคะตัวนี้เป็นน้องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ มิตรนะคะ Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้จัดราคามาให้พิเศษสุดๆ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น น้องมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงหลักหมื่นค่ะพี่คะฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ สนใจอยากได้กระบะบรรทุกพร้อมใช้งานพี่ๆผ่อนหลักพันค่างวดแค่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถติดต่อหาปั๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 พิกัดร้านร้านอยู่ที่เสรีไทยสาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ก็ติดต่อหาน้องแป๊บอีกครั้งที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 ลูกค้าดูคลิปนี้มาแคปหน้าจอบอกว่าดูมาจากไลน์แป๊บรับส่วนลดทันทีไปเลย ห้าพัน และโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย สนใจแล้วรีบติดต่อหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย